เกาะสยองจากเหตุการณ์ซึนามิ เรื่องนี้เป็นเรื่องผีจากพันทิป มีที่มาจากประสบการณ์ตรงของสมาชิกที่ได้เล่าไว้ในพันทิปถึงเหตุการณ์ในครั้งที่ตนเองและเพื่อนๆได้จัดทริปฉลองการจบการศึกษาที่ทะเลท่องเที่ยวชื่อดังแห่งหนึ่ง กระทั่งได้ที่พักเป็นเกาะที่เป็นส่วนตัวสุดๆโดยที่ไม่รู้มาก่อนว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องสยองขวัญ ที่นำมาสู่กระทู้พันทิปกระทู้นี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นมาไม่นานมากนัก และประสบมากับตัวเอง นี่เป็นกระทู้ผีพันทิปเรื่องแรกและหวังจะเป็นเรื่องสุดท้าย ตอนนั้นเป็นช่วงที่พวกเราเพิ่งจบการศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยกันมาหมาดๆเลยตกลงจัดทริปไปทะเลกัน ด้วยความที่ค่อนข้างกระทันหัน เราจึงไม่ได้จองที่พักไว้ก่อน กะว่าจะไปหาเอาหน้างานเลย พอไปถึง ช่วงเที่ยงๆเราก็ตามหาที่พักกัน โดยถามจากชาวบ้านแถวนั้น เราคุยกันว่าหากได้ห้องที่ติดชายหาดก็คงจะดี จนกระทั่งเจอป้าคนหนึ่ง ซึ่งก็แนะนำที่พักแห่งหนึ่งให้ ซึ่งเป็นบ้านแกเอง ที่เดิมเป็นเรือนของลูกสาวแต่ลูกป้าแกไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งโดยปกติก็มักจะมีแขกหมุนเวียนกันมาพัก และตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ว่างพอดี ถึงแม้ว่าที่พักจำเป็นจะต้องนั่งเรือไป แต่เนื่องจากตอนนี้ทุกคนก็เหนื่อยจากการเดินทางและอยากพักกันแล้ว เราจึงตกลงพักกันที่นี่และจ่ายเงินให้ป้าทันที จากนั้นป้าก็พามาส่งที่ท่าเรือ และบอกว่าจะมีเรือไปรับตอนเย็น แต่หากกลางวันอยากออกไปเที่ยวตามจุดต่างๆก็สามารถโทรถามหรือเรียกเรือได้ ขณะโดยสารมากับเรือเร็ว เรารู้สึกได้ว่าคนขับดูรีบเร่ง คล้ายกับว่าต้องการให้งานเสร็จแล้วกลับไปไวอย่างไรพิกล หากแต่มาย้อนนึกในภายหลัง นั่นก็คงเป็นปฏิกิริยาที่เหมือนลางบอกเหตุ และแล้ว เราก็มาถึงที่พัก อย่างไรก็ตาม มันเป็นที่พักที่เหมาะแก่การมาพักผ่อนอย่างมาก มีชายหาดส่วนตัว ที่จะไม่ถูกรบกวนจากคนอื่นๆ บรรยากาศก็ดูสดชื่นไปด้วยแมกไม้รายรอบและมีเรือนไม้หลังเล็กเป็นที่พักอาศัย หลังจากทำธุระกันเสร็จ เพื่อนๆของเราก็เริ่มจัดปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานกันอย่างดึกดื่น ในขณะที่หลายคนเริ่มจะได้ที่และสลบสลายกัน เราก็ตั้งกลุ่มนั่งคุยกันกับเพื่อนที่ไม่ได้ดื่ม ตอนนั้นเองที่เราเหลือบไปเห็นใครบางคนที่ไม่คุ้นหน้า ไม่ใช่กลุ่มเพื่อนเราอย่างแน่นอน เราค่อนข้างแน่ใจว่าเป็นผู้หญิงยืนอยู่หลังพุ่มไม้ในเงามืด แต่ก็ดูเหมือนเพื่อนๆคนอื่นจะมองไม่เห็นกัน กระทั่งหันไปดูอีกทีก็ไม่เจอแล้ว จนเริ่มคิดไปว่าอาจจะตาลายไปเอง เลยขอตัวไปนอน สาบานได้เลยว่าจังหวะนั้นไม่ได้คิดไปทางเรื่องผีน่ากลัวอะไรเลย แต่ก่อนหน้านั้น เราแวะไปที่ห้องน้ำภายนอก ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เราตั้งเตาปิ้งย่างกัน ขณะกำลังเงยหน้าขึ้นมาหลังล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้ว สายตาก็ไปเห็นเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่บนกำแพงห้องน้ำและห้อยขาลงมา ผมของเธอยาวมากจนประพื้น แม้ไม่ได้เจตนาจะจ้องมอง แต่เธอก็ได้ฉีกยิ้มกว้างชวนสยองกลับมา สิ่งที่เห็นทำให้เราตัวแข็งเกร็งอยู่ตรงนั้น ใจมันบอกว่าต้องเอาตัวเองออกไปจากที่นั่น แต่ขาเจ้ากรรมดันไม่ยอมขยับ อย่างกับเส้นประสาทหยุดทำงานซะอย่างนั้น ทันใดนั้นเอง ร่างนั้นก็กระโดดพรุบลงมา เราตกใจมาก หลับตาแล้วก็ร้องกรีดสุดเสียงไปตามสัญชาตญาณโดยไม่ต้องคิด ดูเหมือนเพื่อนๆจะได้ยินและวิ่งมารวมตัวด้วยกันด้วยความเป็นห่วง ผลัดกันถามอย่างร้อนรนว่าเกิดอะไรขึ้น พอเรารู้สึกตัวตั้งสติได้ ตอนนั้นก็ไม่เจอร่างนั้นแล้ว เลยเล่าถึงสิ่งที่พบเจอมาเมื่อครู่ให้เห็นเป็นฉากๆและสิ่งที่ทุกคนได้ยิน ก็ทำให้ไม่มีใครสักคนหลับลงได้ในคืนนั้น ตอนนั้นเราภาวนาให้มันเป็นเพียงแค่ความฝัน โดยไม่นึกว่าสุดท้ายมันจะกลายมาเป็นประสบการณ์เรื่องผี เช้าวันถัดมา พวกเรารีบโทรไปตามเรือเร็วแต่เช้า ต้องการให้มารับโดยเร็วที่สุด ตั้งแต่เมื่อคืนที่ไม่ได้นอนแล้ว ตอนนี้เราก็รู้สึกเหมือนจะไม่สบายเลยหายากิน ไม่รู้ว่าผลข้างเคียงของยา หรือพิษไข้ที่ทำให้เราแทบไม่มีแรง ขณะที่คนอื่นๆช่วยกันขนของลงเรือกัน เราก็นอนพัก โดยที่มีเพื่อนอีกคนคอยดูอยู่ข้างๆ ในจังหวะที่สลึมสลือครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงแว่วๆมา แสงแดดแยงตาทำให้เห็นร่างของใครที่ดูคุ้นๆ อ๋อ ใช่แล้ว นั่นมันผีผู้หญิงเมื่อคืนนี่ จะกลับแล้วเหรอ นี่คือสิ่งที่เราได้ยิน แม้ว่าเราจะไม่มั่นใจ 100% ว่านั่นเป็นความจริงหรือความฝัน กระทั่งเรือออกห่างจากฝั่ง เราก็ถามคนขับเรือที่มารับว่า ที่นี่เคยมีเรื่องเล่าอะไรหรือเปล่า ช่วยบอกด้วยเถอะ คนขับก็เล่าให้ฟังว่า อย่าหาว่าพี่อย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ แต่เกาะแถวนั้นมันเป็นเกาะส่วนตัวที่ไม่ค่อยมีใครเข้าไปกันหรอก เพราะเมื่อก่อนก็เคยถูกซึนามิถล่ม ตอนนั้นร่างผู้ประสบภัยนับสิบๆก็ไปเกยตื้นอยู่บนนั้น บอกตามตรงเลยนะ คนแถวนี้ยังไม่กล้าผ่านทางนั้นเลย พอได้ฟังแบบนั้นก็น้ำตาไหลซึมออกมาโดยไม่รู้ตัว พากันร้องไห้กอดกันกลม ไม่รู้ว่าเพราะกลัวหรือว่าโล่งใจที่ผ่านมาได้ มันหนักหนาเอาการอยู่ เพิ่งจะเรียนจบกันมาแท้ๆ นึกว่าต้องเอาชีวิตไปทิ้งที่นั่นซะแล้ว และหากเรื่องมันร้ายแรงกว่านั้น เราคงไม่มีโอกาสกลับมาถ่ายทอดเรื่องราวที่เป็นเรื่องผีให้ทุกคนได้อ่าน กระทั่งขากลับ ตอนนั้นพวกเรายืนรอรถกันอยู่ เราได้แวะซื้อเครื่องดื่มจากร้านแถวนั้น แต่ถูกคนขายทักขึ้นอย่างแปลกใจ พวกน้องไปเกาะนั้นกัน อย่าบอกนะว่าเจอผีมาน่ะ มันทำให้เราทั้งทึ่งปนสงสัย ว่าเขารู้เรื่องได้ยังไง เพราะไม่มีใครจะมีใครรู้นอกจากพวกเรา กระทั่งพี่เขาเริ่มเล่า ที่พวกน้องไปเจอกันมาก็คงจะเป็นผีผู้หญิงชุดสีน้ำเงิน ผมลากยาวพื้นละสิ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ ป้าแก่ที่พวกน้องไปติดต่อเช่าน่ะ แกมีปัญหาทางสุขภาพจิต เดิมทีบ้านบนเกาะนั้นน่ะ ถูกเตรียมเป็นเรือนหอของลูกสาวแกที่ชื่อปิ่น แต่ก็เกิดเหตุสลดขึ้นซะก่อน ก็อย่างที่รู้ๆกัน เมื่อก่อนตอนซึนามิเข้าที่นี่ ลูกสาวแกก็ประสบภัยจนเสียชีวิตไปในเหตุการณ์ครั้งนั้น ภายหลัง ป้าแกก็เอาอัฐิไปฝังไว้บนเกาะนั้น หลังจากได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมด ทำเอาเราอึ้งไปเลย ไม่นึกว่าจะมีเบื้องหลังขนาดนี้ แต่ในที่สุด พวกเราก็ได้เดินทางกลับสักที เราต่อรถไปขึ้นรถทัวร์ที่บขส.แต่แล้วช่วงดึกๆราว 4-5 ทุ่ม หลังจากรถทัวร์วิ่งไปได้สักครึ่งทางนั่นเอง ตอนนั้น รถหยุดจอดเพื่อให้ผู้โดยสารลง สายตาเราก็เหลือบมองออกไปนอกหน้าต่าง ศาลาข้างทางมีใครบางคนยืนอยู่ ท่าทางคุ้นๆ ในชุดสีน้ำเงิน ชัดเลย นี่ตามมาถึงนี่เชียวเหรอ เราหลับตาเอาหน้าซุกตลอดทาง กระทั่งรถทัวร์จอดแวะปั๊ม เราก็ลงไปห้องน้ำเพื่อล้างหน้า แต่ตอนที่จะล้วงมือไปหยิบหลอดโฟมล้างหน้าในกระเป๋า ก็ไปพบกับอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ของตัวเอง มันเป็นกำไลโลหะประดับอัญมณี เลยไปถามเพื่อนๆในกลุ่มว่า มีใครลืมหรือหยิบสลับไปหรือไม่ จนมีเพื่อนคนหนึ่งออกมาเฉลยว่า กำไลอันนี้เพื่อนเราเห็นมันวางอยู่ที่ข้างหัวเตียง และเนื่องจากมันอยู่ใกล้กับกระเป๋าเรา ตอนที่เก็บของก็เลยยัดเข้ามา เนื่องจากคิดว่าเป็นของเรา เราเองก็จำได้แน่นอนว่าเอาอะไรมาบ้าง และที่สำคัญคือเราไม่เคยเห็นกำไลนี้มาก่อน แต่หลังจากสังเกตดูอย่างถี่ถ้วน ก็ไปพบกับตัวอักษรบางๆที่สลักเอาไว้ด้านหลัง ปิ่น พอเห็นชื่อนั้นเท่านั้นแหละ แทบจะเป็นลม สมองนึกภาพย้อนไปตอนที่พี่ขายน้ำเล่าให้ฟัง อย่างไรก็ตาม หลังจากกลับไปบ้านแล้ว วันรุ่งขึ้นเราก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลที่วัด และให้หลวงพ่อทำพิธีให้ หลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอกับผีปิ่นอีกเลย จนลืมเลือนไปจากความทรงจำ จนกระทั่งได้นำมาเล่าอีกครั้ง ในฐานะของเรื่องผีพันทิป ขอขอบคุณที่มานะครับ จากกระทู้ผีพันทิปนะครับ